นี่เรามาอยู่กันแบบ Survival Disaster Natural กันนะครับผม ซึ่งเป็นแบบที่ได้แรงบันดาลใจซึ่งได้แรงบันดาลใจจาก Survival Disaster นั่นแหละ ซึ่งแบบนี้มันจะม่วนคักๆกว่าเว้ย มันมีความหายนะมากกว่า และของทุกอย่างฟรี ดูดิ เข็มทิศ เข็มทิศเอาไว้เลือกด่านเหมือนของจริงเป๊ะๆ แต่ตอนนี้เขายังเล่นกันไม่เสร็จอะนะ แล้วกูมี Store Shop มีร้านค้าด้วยเว้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไร อันนี้คือสุ่มภัยพิบัติใช่ไหมหรือสุ่มด่าน น่าจะสุ่มภัยพิบัติ และนั่นมีร้านค้าสุด epic legendary ด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยแบบนี้มันยังไม่ตายว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กูไม่รู้ กูกดไปก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือร้านค้าสุด epic โอ้ เยสแม่งมีหน้าเมนูสุด epic legendary ตรงนี้ด้วย เอา เอากูกลับได้ไหม กูจะได้ทุกๆหนึ่งดอลลาร์ที่อยู่ที่นี่เหรอกลับล็อบบี้ร้อย map ได้จบไปแล้ว มีคนในเซิร์ฟกู โอ้โห น้อยชิบหาย ไหนไหนภัยพิบัติ โอ้โห ด่าน ไอ้เหี้ยด่านโคตรคลาสสิกเลยอะโดดดึง โดดดึง แอดเพื่อนทำพี่อะไรเลมอนแมน แล้วมันจะดังตึงตึงตึงทำเชี่ยอะไรคนกำลังอัดคลิปอยู่ แอปเปิลมันทำอะไรได้นะในเกมจริงกูไม่เคยรู้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ในเกมจริงแบบไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้อะเอาชีวิตไปทิ้งอย่างเดียวเลยในเกมเนี่ย ไปขึ้นไป กูอยากรู้จริงๆว่าภัยพิบัติคืออะไรเนี่ย ไหนว่าภัยพิบัติ ไหนอะภัยพิบัติกูภัยภัยมึงดูแต่ละแบบนี้แม่งโคตรน่าสนใจกูโหวตด่านเนี้ยเนี่ยด่านเนี้ยโคตรน่าสนใจ มาแล้วภัยพิบัติกู what the fuck เช็คระเบิดใช่ไหม ถ้าโดนจะเกิดอะไรขึ้นตาย ไม่เว้ยหายไปเว้ย ถ้าโดนก็น่าจะตายนะ มันเป็นกับมันเป็นระเบิดแน่ๆ มันใช่ไอ้มันดูเป็น อ๋อไอ้สัตว์กูเข้าใจแล้วระเบิดล่องหนนี่เองโอ้โหโอ้โหระเบิดกระจุยกระจายหมดเลยเว้ย ไอ้เหี้ยรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีคนว่ะหาเซิร์ฟอื่นกันดีกว่า กูเจอเซิร์ฟใหม่ที่คนเล่นเยอะพอตัวเลยแหละดูดิ เนี่ยเยอะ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 เลยแหละไม่เยอะพอตัวหรอกเยอะเลยอะ ไอ้เหี้ยคนที่มีเงินมากที่สุดในเกมนี้สองหมื่นห้ากูมีสามดอลลาร์สนใจไหม กูไปดูไอ้ร้านขายของก่อนมันขายเชี่ยอะไรบ้างพ่อมึงไทยภัยพิบัติระดับยี่สิบหก มึงบ้าหรือเปล่า กูหก Robux นะ ในราในราคาหก Robux มึงสามารถได้ภัยพิบัติระดับยี่สิบหก ยี่สิบหกได้นะกูไม่รู้ว่าจังไรตัวไหนคนกดนะแต่มันจังไรมากๆเลย มี obby สุด legendary ตรงนี้กูเล่นด้วยมามาเรามาเล่น obby สุด legendary กันดีกว่าเกือบตกแล้วกู แล้วนั่นเหี้ยอะไรนะให้ให้กูเหยียบใช่ไหม แป๊บแป๊บแป๊บ ดึง วัดกบัก อะดึง ดึบดึง ดึบดึง let's go ดึง เนี่ยลงพอดีเป้า หนักกูคำนวณมาแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูนักวิทยาศาสตร์ XD เฮ้ยจะบละ ไอ้เหี้ย <laughs> ภัยพิบัติระดับสามสิบเอ็ดรุ่นนี้เล่นเทคให้แตกเลยนั่นเหี้ยอะไรเนี่ย คนเขากำลังบ้านบ้านสั่นบ้านสั่น ไอ้เหี้ยบ้านสั่นมึงเห็นไหมน่ะ ไปกูต้องเอาจบแล้วเหรอ แล้วจบแล้วก็ขึ้นมาบังตอนที่กูกำลังเล่น obby นะคิดว่ารอดไหม รอดด้วยเว้ย ได้ไงวะ ออกไปเถอะลูกพี่ ลูกพี่นะเชื่อผมนะออกไปจะเป็นอะไรที่ดีกับตัวผมมากเลย โดดดึงไปอีกเอาโดดดึง แบบนี้มีอะไรดีครับ นอกจาก obby อันนี้สนุกมากเลยครับ เอารอดด้วยเว้ย ไอ้ไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งเป็นมาแล้วนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยแล้ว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 กูโดนอะไร แล้วทำไมตัวกูกำลังปลิวแล้วแล้วนี่คือด่านอะไร แล้วทำไมกูเจ็บแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วนี่ด่านอะไรเนี่ย แล้วทำไมกูเจ็บ what the fuck กูงง นี่คือด่านอะไรวะเนี่ย อันนี้คือภัยพิบัติอะไรอ่ะภัยพิบัติระดับสามสิบเอ็ดอ่ะคืออะไรอ่ะเดี๋ยวกูขอไปหลบในชิงช้าสวรรค์หรรษาก่อน พายุทราย พายุพายุ เอากูไปด้วย สวย มามานั่ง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 หมูเฮาหมูเฮานั่งนั่งนั่งกันโอ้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 อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอู้พลังลำแสงก็ซิล่าเหรอเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยเรียวเนียนซูคุนะเหรอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูหลบตรงนี้เลยปลอดภัยอะไรอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยภัยพิบัติระดับพ่อมึงตายอ่ะโอ้โหยังไม่หยุดด้วยนะไหนโอ้โหมีแต่คนตายเหี้ยใครจะไปรอดภัยพิบัติระดับสิบห้าอะไรวะนี่โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยใครโอ้โหแหลกค้างเลยค้างเลยอ่ะแบบโอ้โหแม่งภัยพิบัติที่ทำให้โทรศัพท์กูค้างได้มันสุดยอดไปเลยว่ะอันนี้ก็มี obby แบบโง่ๆกูเล่นกูจะเล่นอันนี้ให้จบก่อนนะอยากรู้อะตรงจุดเป้าหมายสูงสุดมีอะไรเพื่อหลบไปไอ้กบโง่กูจะโชว์ผ่านให้มึงดูเองนอกจากโทรศัพท์กูจะแหลกแบบขี้แตกเพราะว่าไอ้ภัยพิบัติหน้าโง่ตรงนั้นแล้วนะเชิบไปดึบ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 ไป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 ตรงเนี้ยจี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 ไอ้เหี้ยกูต้องการแบบผ่านให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตไม่งั้นคลิปนี้ไม่จบนั่นกบมันปลดบั๊กหรือว่าโทรศัพท์กูกากเกินไปกูว่ามันเป็นที่โทรศัพท์กูแน่ๆเลยก็ขอบคุณครับเนี่ยตรงเป้าพอดีกะระยะมาแล้วอุ้ยดึบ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 ห้าห้ามกูยิงกูยังไม่ตายแล้วถ้ากูมาพลาดตรงนี้ถือว่าโง่ควายปัญญาอ่อนมากฮึบโอเคกดกดอะไรมันคืออะไรกูกดแล้วเกิดอะไรขึ้นและอันนี้ขึ้นมาได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นวะกดแล้วภัยพิบัติสุด epic legendary จะเกิดขึ้นเหรอกูว่าน่าจะใช่ว่ะนั่นคืออะไรอ่ะอันนั้นอันนั้นคืออะไรอ่ะม่วนคักๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 กูขอไปดูก่อนไอ้เหี้ยนี่เหี้ยอะไร <laughs> คนทั้งเซิร์ฟตายเหี้ยเอเลี่ยนยังตายอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิอะไรวะเนี่ยโอ้โหไปด่านต่อไปเลยอ่ะมึงตายหมดเซิร์ฟเลยอะไรวะ เอส ซี พี เอส ซี พี ยังไม่รอดอ่ะมึงคิดดูดิชายกายชายกายเวอร์ชันขาดสารอาหารขั้นรุนแรงว่ะไปไปด้วยไปด้วยไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนำไปนำไปนำอย่าอย่าเอาเอาเอาเฮลิคอปเตอร์ที่อะไรเนี่ยเอากูไปด้วยกูกูขี่ได้ไหมขี่ขี่ยังไงวะใครขี่มันบ้างกูขี่ไม่เป็นโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเรามีรถถังว่ารถถังหลายคันเลยเนี่ยไปไปเพื่อนไปไปไปเดี๋ยวกูบังคับรถถังเองน้องมามาอุ้ยกูโดนอะไรเนี่ยกูเจ็บเนี่ยหึโดนรถชนเนี่ยเฮ้ยกูขึ้นหน่อยดิกูจะบังคับปืนใหญ่โอ้ยไอ้เช่นนี้แย่งกูไอ้เช่นนี้ยังไม่มีคนบังคับใช่ไหมเดี๋ยวกูจะขี่ให้มึงเอง มามามากูขี่มึงยังไงน้อง ชน ด่านต่อไปคือด่านอะไร เอ้ยภัยพิบัติต่อไปคือภัยพิบัติอะไรอะ ขอแบบภัยพิบัติแบบทำให้พวกกูแบบยังคงมีชีวิตรอดไม่เหมือนไอ้สุคุนะอันเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยไอ้เหี้ยคนอะไรบ้างเข้าไปว่าอะไรเนี่ย The Bond Jam The Bond Jam เดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่เสื้อลิงกังกูใช่ไหมน่ะหรือไม่ใช่วะ ไอ้เหี้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือกูเจอ The Bond ไอ้เหี้ยลิฟไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยแต่ละคนที่แต่งตัวในเกมในแบบนี้ไม่ปกติสักคนเลยมึงดูดิอย่างหนูนาข้างทางเนี่ยไอ้เหี้ย หนูนาข้างทางกับมิกกี้เมาส์ใช่ไหมแต่กูมองไม่เห็น แล้วก็มีอะไรอีกเดดพูลไหมเมื่อกี้เหมือนกูเห็นเดดพูลนะ เดดพูลอยู่ไหน แล้วทำไมเขาขึ้นที่สูงกันอ๋อไอสัตว์ภัยพิบัติสึนามินี่เอง เออตายกันหมดเลย ดีนะกูลงมาทันกูเลยไม่โดน fall damage เรียบร้อยตายกันหมดไอ้พวกโง่เอ้ย เยี่ยมเพื่อนพวกเรารอด เอส ซี พี มึงชื่ออะไร เอส ซี พี อะไรนะศูนย์เก้าหกใช่ไหมน่าจะใช่ถ้ากูจำไม่ผิด เพื่อนเรารอดแล้วโอ้เย่กูรอดได้ตังค์มาหนึ่งบาทได้แบตด้วยว้าวขอบคุณครับ ไหนเลือกด่านดิกูจะเลือกด่านหลบไปไอ้หน้าเมนูปัญญาอ่อนกูจะเลือกด่าน เร็วมามาคนจะเลือกด่าน ไหนมีด่านอะไรให้เลือกบ้างไอ้เหี้ยด่านนี้ด่านนี้อะไรเนี่ยน่าสนใจยิ่งหายเลย กูเลือกเลยอะ แต่ละด่านน่าสนใจมากเลยเอากดผิดกดผิดยืมขึ้นไป กูอยากรู้ว่าข้างบนมีอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยให้กูขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าเก็บบ้านบ้านนี้ทำเนียบขาวไอ้สัตว์ มามากูมาอยู่ทำเนียบขาวแล้วไอ้น้องมากูอยู่ทำเนียบขาว หลบไปหลบไปที่นี่ทำเนียบขาวพวกพี่ละ ตูโน่ทำเหี้ยอะไรไร้สาระพวกกูจะอยู่ที่นี่กันแล้วมา เอส ซี พี สำรวจเลยเว้ยนี่บ้านมึงกับเพื่อนประตูแม่งโคตร พี เอ็น ที อ่ะ เดิม มีมีโต๊ะโง่ๆให้กูทำงาน ว้าวมหัศจรรย์มาก ดึบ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 มีอะไรอีกไหมเพื่อน เพื่อนมันสำรวจให้หมดเลยเผื่อมันซ่อนเงินเป็นหลายล้านสิบหลายล้านดอลลาร์ไว้เราจะได้แบ่งกันนะมึงเอาไปหนึ่งดอลเดี๋ยวกูเอาที่เหลือ มันไม่มีอะไรแล้วอะ ภัยพิบัติ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรมันจะส่งมาฆ่าพวกกูใช่ไหม ส่งนี้ใช่วะ ไหนส่งมายังอะ ไหนภัยพิบัติ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ไหนกูอยากเจออยากเจอเนี่ย ไปขึ้นไปบนหลบบนหลังคาทำเนียบขาวก่อน ไหน เอ ส ซี พี ศูนย์เก้าหก ยังไม่เห็นเลย มันจะส่งมายังไงหรือเป็นคืออะไรไหน เอส ซี พี กูไม่เห็นจะมีเลยขี้โม้ใช่ไหม เฮ้ย เหี้ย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  เอส ซี พี เอส ซี พี เฮ้ยกูต้องลงไปตรวจสอบหน่อยวะ เฮ้ย มึงสุดยอดไปเลยเอาแอปเปิลไหมกูมีแอปเปิลนะกูจ้องหน้ามันเลยนะจริงมาฆ่ากูดิ มึงแบบคือมึงยังแบบรั่วแค่นี้มึงยังแบบรั่วออกไปไม่ได้อะ อ่ะแล้วมึงก็กลับไปนั่งยองละ เพื่อนมึงคิดว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราจะปลอดภัยไหมเพื่อนเฮ้ยเอาแล้วมันคุ้มข้างแล้วเว้ย มันคุ้มข้างแล้วเดี๋ยวกูหลบบนนี้กันอาจจะปลอดภัยก็ได้ มามากูหลบแล้ว เออว้าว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  มันมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรมันเป็นซูเปอร์แมนเหรอมันหรือมันตายอ่ะ มันยังไม่ตายนะแต่เมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะฮะมึงเป็นอะไรเฮ้ยเพื่อนเอา แค่นี้เองเหรอ แค่นี้อยู่ไม่ไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้พระเจ้ากูอยากรู้ว่ามันจะมีเหมือนใน map จริงไหมที่ตรงกลางมันจะเป็นให้กดไปแล้วมันจะไม่มีเว้ยไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่าสามสิบเก้าลดลดลดใครก็ได้ไปลดให้กูหน่อยกูไม่มีวันจะเสียหก robux โง่ๆให้แบบนี้หรอกแล้วทำไมเมื่อกี้มันเป็นแนวนอนแล้วทำไมมันเป็นแนวตั้ง map คุณภาพกูอยากได้ <laughs> อันนี้ธงชาติอะไรวะกูจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ยมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพ่อมึงตายเจ็ดแปดหยุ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 ดเก้าเลยอยู่พี่ไอ้เหี้ยมึงภัยพิบัติระดับ Skibidi Toilet เอาแล้วมึงคาร์บอยก็น่าจะช่วยช่วยน่าจะช่วยมึงไม่ได้แล้วว่ะกูเจอหลุมศพแล้วเดี๋ยวกูฝังตัวเองเลยภัยพิบัติระดับเก้านี่พ่อมึงนะอันนี้คืออะไรโบสถ์ไหนไหนกูอยู่ในโบสถ์กูเชื่อว่าพระเจ้าช่วยกูได้พระเจ้าพระเจ้าลูกช้างจะตายหาแล้วพระเจ้าเอ้ยกูขอหลบในนี้ก่อนเพื่อนเพื่อนมาหลบด้วยกันมาที่นี่ปลอดภัยแต่แต่ไม่ปลอดภัยจากเหี้ยอะไรไม่รู้ที่อยู่ตรงหน้าจอกูแน่ๆมามานั่ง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 เสื้อมึงโคตรเฟี้ยวเลยเพื่อนกูโคตรชอบเลยเสื้อมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาแล้วทำไมกูตายอ่ะกูโดนอะไรตายเอาแล้วทำไมทำไมทุกอย่างแยกส่วนนะแล้วนั่นอะไรอ่ะมือใครอ่ะเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหมอกควันมันปกปิดทุกอย่างอ่ะแล้วแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยทุกอย่างลอยอากาศได้เหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรลอยอากาศอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยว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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาใหม่เอาใหม่เอ้ย The Bron James The Bron James น่าจะใช่นะน่าจะใช่ The Bron James นะ The Bron James The Bron James โอ้พระเจ้าอะไรวะน่ะลูกตุ้มขนาดยักษ์ดาวเสาร์หรือเปล่าโอ้โหลูกตุ้มแกว่งแล้วโอ้ดาวดาวเหี้ยอะไรเอเลี่ยนบุกแล้วก็มีนักบาส The Bron James ออกมาไล่กระทืบคนแล้วก็แล้วก็เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเหมือนเขาจะเขียนสคริปต์ให้มันโจมตีคนนะมันเหมือนพยายามมุ่งหน้าไปทางเนี้ยเฮ้ยเรารอดว่ะเราแจ่มใสจิตแจ่มใสเลยเพื่อนดูดิใช่ไหม เอส ซี พี หนูนาทอดด้วยสุดยอดไปเลยเรารอดไอ้เชี่ยวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นดูไบได้ใช่ด่านที่กูเลือกไหมไอ้เหี้ยหอไอเฟลไปไปหอไอเฟลดิมีอะไรบ้างอ๋อนี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะกูจำไม่ได้อะเขาบอกไม่มีใครได้เข้าไปข้างในนอกจากไอ้พวกคนสำคัญน่ะไหนกูได้เข้าไปแล้วไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยเขามาทำอะไรกันชักว่าวเหรอมามาเรามาอยู่บนหอคอยหรืออะไรสักอย่างที่กูจำชื่อไม่ได้และสามารถหมุนได้ดีกว่าดูดิตอนนี้มันกำลังแบบหมุนไปเรื่อยๆกูกำลังตัวขยับเราไปเล่นน้ำที่เราอยู่ใจกลางทะเลกันดีกว่าไอ้น้องเอาอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะขอแค่แบบกูจำตำแหน่งมึงได้นี่กูอยู่บนนี้กูก็รอดแล้วเนี่ย เนี่ยไม่มีระเบิดเลยเนี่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 ยกูจะตายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยตัวกู แล้วทำไมพื้นมันยกได้ขนาดนี้กันวะ เนี่ยกูรอดแล้วเห็นไหมโคตรง่ายเลยพระเจ้า หลบนี่มันเนี่ยไอ้เหี้ยระเบิดแล้วอ่ะ จี จี Easy ชิบเป๋งเลยไอ้วัยรุ่นนักแรปเปอร์สต็อปด็อปเจ็ดเจ็ด ห้าบาทอันนี้วิ่งเร็วก็ห้าบาทอันนี้ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กูขายไป Robux ชัวร์ป้าบ ไอ้พวกนี้ก็น่าจะขายไป Robux ชัวร์ป้าบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะซื้ออันนี้มาเพราะมันวิ่งเร็วได้วิ่งเร็วดีวิ่งเร็ว Skibidi Toilet ไหนเอามาใช้ดิเออนี่แหละ เฟี้ยวเลยว่าวิ่งไม่เร็วเลยอ่ะแบบมึงหลอกขายกูไอ้เจ๊กไอ้สัตว์มึงมานี่ไอ้นักแรปเปอร์เหี้ยอะไรน่ะมึงดูดิไอ้โมเดลที่ทำให้กูกลัวมึงมานี่มึงมานี่ มึงดูดิกูวิ่งไม่เร็วเลยอ่ะ มันหลอกขายกูไอ้เชี่ยเจ๊กไอ้สัตว์นี่มันหลอกขายของปลอมกูกูเสียเงินไม่ต้องห้าดอลลาร์เลยนะเว้ย กูได้มาเพิ่มอีกหนึ่งดอลลาร์ว่ะขอบคุณครับแต่หลังไม่ต้อง ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไอ้เชี่ยหนูนามึงแม่งโคตรบวมเลยว่ะเพื่อน ไปขึ้นไปอีก เชี่ยมันมีกี่ชั้นเนี่ย มันมันมีกี่ชั้นเนี่ยไอ้เหี้ย กูค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆลงลงทำเชี่ยอะไรล่ะ เย็ดแม่นี่มันตึกใบหยกหรือเปล่าตึกหนึ่งล้านชั้นกูกูกูไม่เห็นทางสิ้นสุดโอ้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 แหลกแหลกตึกสั่นหรือแหลกเลยอ่ะ โอ้โอ้กูว่าไม่ไหวแล้วเพื่อการอัดคลิปที่สมบูรณ์แบบนะครับ โทนเห็นภาพกากไปก่อน มันแหลกเกินไปแล้วอ่ะ โอ้โหนั่นนั่นคือทางออกใช่ไหมน่ะน่าจะใช่แหละ โอ้เพื่อนไอ้เชี่ยกัดอย่ามาโดนกูเดี๋ยวกูส่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูส่งชุดแบ็คแมนไปให้เลย เดี๋ยวเพื่อนแพ้แพ้แบ็คแมนหรอกกัดเอ้ย มีใครตามหลังโอ้ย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 ตึกสั่นตึกสั่นตึกใบหยกสั่นตึกใบหยกสั่นไอ้เหี้ยนี่มันการไฟฟ้าอ้าวกูยังไม่ไปถึงไอ้นั่นเลยนะบนฟากฟ้าเลยด้วย กูยังไม่ถึงจุดสูงสุดเลยอ่ะทำไมมันจบแล้วอ่ะไอ้เหี้ย จบไวเกินไปหรือเปล่า มึงยังจะโอ้เออเอาเอาที่สบายใจเลยความยากระดับสูงสุดเนี่ยไอ้เหี้ยระดับเก้าเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่อะไรหมู่เกาะชาวบอนดี้เหรอฮะ อันนี้คืออะไรหมู่เกาะชาวบอนไอ้เหี้ยนี่มันทะเลทรายเวอร์อันนี้มันทะเลทรายที่หลุดมาจากแมสแม็กหรือเปล่าไอ้เหี้ย ดูดิมีซากรถตรงนี้ด้วย กูคิดว่าซากรถตรงเนี้ยมันจะช่วยคุ้มครองชีวิตกูได้คำถามคือทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้หลบหลบเออนี่ไงจุดหลบที่ดีสุดไอ้เพื่อนเอากูเข้าไปด้วยดิ กูอยากเข้าไปอยู่ข้างในบ้างอ่ะกูสามารถยกรถแม็กแม็กได้เลยไปไปไปยกยกยกมันขึ้นยกมันขึ้นนั่นแหละ กูไม่รู้ทำทำไมแต่แต่นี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 ่เหี้ยอะไรเนี่ย นี่นี่นี่เหี้ยอะไรเต็มหมดเลยแล้วก็ตายและอะไร อะไรเต็มไปหมดอะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้า ไหนไหนไหนดูดิดูดิมีคอมพิวเตอร์ที่กูยังไม่รู้ทำอะไรได้ไหนทุกอย่างมันจบหรือยังวะ ไหนกูอยากดูภัยพิบัติก็อดซิลล่าใช่ไหมเนี่ย กูเห็นก็อดซิลล่า เชี่ยภัยพิบัติระดับอะไรวะเนี่ยเพื่อนมึงมองเห็นไหมเนี่ยกูมองไม่เห็น Limbus Company กูเกลียด ว้าว มึงตอบกูทีมึงเบียวได้ไงแต่คำถามคือกูไม่เห็นอะไรเลย ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะโอ้โหเอฟเฟกต์สุดตะการตาแตก โอ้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 โหก็อดซิลล่าตัวเป็นๆน่ะนะ